เอาครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะอยู่ในเกม Sekiro Shadows the Threat <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม XzosiT เหมือนเดิมนะครับ วันนี้อยู่ในคลิปแนะนำฮีโร่นะครับ ฮีโร่ที่มาแนะนำวันนี้ก็คือตัวนี้เลย Werewolf อ่าอะไรนะ อะไรนะวะ <laughs> ไม่รู้ว่าผมคิดฉายาไม่ออกละเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมไปนะก็ก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักตัวละครตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Werewolf นะ พูดรอบที่สองแล้วนะ โอเค <laughs> แล้วก็ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่แบบ ก็ตามชื่อนะครับ Werewolf นะมันเป็นหมาป่านะครับ ถ้าเอ่อตรงทุกคนจะสังเกตเห็นเกจตรงอาวุธนะครับ ตรงนั้นคือเกจที่เอาไว้แปลงร่างเป็นหมาป่านะครับพอเรากดดีค้างนะ ฟ้าบเห็นไหมเราจะกลายเป็นหมาป่านะครับ แล้วถ้ากดแล้วเห็นไหมแล้วเกจมันจะ ลดเรื่อยๆนะครับ เรากดดีค้างครั้งอ่าเป็นคนว่ะเป็นไงตัวนี้เป็นตัวละครที่เท่นะผมชอบสีมันอะเออจริงๆกะว่าจะเลือกตัวนี้ตั้งแต่แรกแล้วแหละ เพราะว่าเห็นคนเล่นน้อยมาก แต่เห็นนั่นแหละ แต่เห็นแต่ว่ามันส่วนน้อยอะโอเค เพราะผมชอบไม่เหมือนใครด้วยสิ โอเคครับ การโจมการโจมตีธรรมดาของเขานะหนึ่งสองสามอ่าจะเป็นการโจมตีสามครั้งนะครับ โอเค แล้วแดชโจมตีของเขานะครับอ่าเป็นการทุบนะครับทุบให้มึนเลย ทุบด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ ด้ามดาบนะ ป๊อปมึนเลยอะเร็วมากนะค่อนข้างไวนะ คือแบบวิ่งทุบเลยอะอ่า แล้วก็ กดดีค้าง อ้าว อันนี้คือกดดีค้างแล้วปล่อยแบบกดดีค้างเบาๆนะครับ เพราะว่าถ้ากดดีค้างมันจะแปลงร่างเป็นอีกร่างนะ ถ้ากดดีค้างธรรมดาปุ๊บแอบมันจะมันจะฟันขึ้นบนนะครับ โอเค เอ่อ กระโดดโจมตีก็มีแค่จิ้มทีเดียวนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวไปดูร่างหมาป่ากันนะครับ ก็คืออ่า จะเป็นหมาป่าตีหนึ่งสองสาม เป็นการโจมตีสามครั้งเหมือนกันครับผม แต่ค่อนข้างรุนแรงนะนะวับวับวับอ่าวับวับวับอ่า เท่นะผมผมผมว่าก็เท่อยู่นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ combo ที่ผมเพิ่งผมคิดค้น <laughs> นะ คือคนอื่น combo ไงก็เม้นๆไว้ข้างล่างนะครับ ว่าเออมีเทคนิคการ combo ที่ดีกว่านี้หรือเปล่า แต่ที่ผมคิดได้ก็คือประมาณนี้นะครับ สมมติอ่าเราวิ่งทุบ กัดครับหนึ่งสองอ่าเนี่ยคือจังหวะที่เราสมมติ สมมุติถ้าเรากัดคู่ต่อสู้เนี่ย ตอนเราตีธรรมดาคือศัตรูคือต้องกันแน่นอนถูกไหมครับเออเราก็เราก็ตีหลอกครับโดยแบบสมมุตินะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ล้มก่อนโอเคเนี่ยผมกัดปุ๊บผมตีผมตีด้านหลังแล้วก็ผมแล้วก็ผมหันมาตีอ่ะงงไหมตีตีตีแบบแบบเนี้ยเออ นี่นะครับคือเหมือนเราต้องใช้เทคนิคอ่าเราต้องใช้แบบ เจ้าเล่ห์หน่อยแบบ เล่นแบบยังไงมีลูกเล่นน่ะเออ เอาใหม่นะครับคือทุบปั๊บ ปั๊บ แปลงตีตีตีนะครับกดแปลงร่างครับเห็นไหมเราจะเสียเกรดไปแค่นิดนิดเดียวเองนะครับเป็นการประหยัดเกรดนะแต่ <laughs> จะประหยัดทำไมก็คือตัวนี้เขาเกรดก็อยู่ค่อนข้างนานนะดู นะเกรดก็อยู่ค่อนค่อนข้างนานแหละแต่ว่าเราประหยัดไว้เป็นเป็นอะไรที่ดีกว่านะครับโอเคเริ่มนะปั๊บ สกัดปั๊บปั๊บปั๊บโอเคนะแล้วก็ฟุบ หนึ่งหนึ่งสองอ่ะ โอเคนะ โอเคจิ้ม หนึ่ง นะแบบเราตีแบบเราตีหลอกคู่ต่อสู้นะครับมันเป็นการตีหลอกนะ ผมว่ามันตีค่อนข้างแรงนะปุ๊บปั๊บ หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองสามอ่ะ ซบ หนึ่งหนึ่งสองสามอ๋อ ตีหลอกมันตีหลอกได้โอเคนะผมว่า เออ เนี่ยแล้วก็กัด เออ หรือว่าใครจะทำแบบนี้ก็ได้ครับแต่ว่าผมว่ามันยังมีจุดอ่อนอยู่นะ เออกัดตบอะแต่คือถ้าเราตบได้เรื่อยๆคือมันก็ไปได้เรื่อยๆนะแต่นั่นแหละคือเข้าใจครับทุก combo มันมีจุดอ่อนของมันนะครับก็คืออ่ะ ผมว่า combo ที่ผมกินนี่น่าจะโอเคสุดละไอ้ยะ <laughs> ทำไมเอาตัวเองทำไมเอาตัวเองเป็นกลางจัง ต้องขออภัยจริงๆนะครับว่า หนึ่งสองสาม ฟับ เว้นแต่เขามีของแก้นะถ้าเขามีของแก้นี่แบบจบเลยนะ ฮึบ โอเคถือว่า ถือว่าก็ประมาณนี้นะครับหรือว่าถ้าใครมีการ combo ที่มันเจ๋งกว่านี้นะครับก็ พิมพ์เมนต์ไว้ข้างล่างนะครับผมแล้วผมจะมาอ่านนะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่จะตอบนี่คืออีกเรื่องหนึ่งนะโอเคก็ มันก็มีเท่านี้นะตัว Werewolf นะครับนะใครมีเทคนิคดีๆอะไรเกี่ยวกับตัวนี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับก็ยังไงก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะโอเคแล้วเราไว้ไปเจอกัน ตัวละครต่อไปนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ